สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน AVG นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของความเป็นไปของอีหล่าน้อยนะคะ หลายผู้หลายคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ กะงงงวยไปนำกันอยู่ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของอีหล่าน้อย ตั้งแต่เริ่มเข้ามาแฮ่งโป่งโลงเปงเลงค่ะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา ถ้าผู้ใดติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเด็กน้อยที่บ่ได้รู้จักอิหยังมาก่อน แต่ว่าเวลาขึ้นร้องเพลง เป็นผู้ละคน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในส่วนงาน พอขึ้นบนเวทีสิเป็นศิลปินใหญ่เลยว่าต่อไป สิเป็นผู้ที่บอกเลยว่าเอาอยู่ทุกหน้าเวทีแหม จนปัจจุบันนี้ก็คือโด่งดังมาจนถึงขีดสุดนะคะ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ซึ่งการปฏิบัติตัวของน้องก็ยังคงเหมือนเดิม ถ้าหากว่าบ่มีการทำการแสดง ก็เป็นอุ๋งอิ๋งตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก เป็นเด็กน้อยธรรมดานะคะ แต่พอขึ้นเวทีก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในส่วนงานนะคะพี่น้อง และจน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ บอสโจเองก็ได้มีศิลปินเข้ามาสมทบเยอะแยะมากมาย และหลังสุดนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้เชิญพี่แมน มณีวรรณเข้ามาร่วมใน เอิ้นว่าค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอีกผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งเพิ่นเองก็เป็นศิลปินที่เคยโด่งดังมาก่อนนะคะ ได้เข้ามาร่วมอยู่ในชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฐานะ เอิ้นว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ ได้เป็นศิลปินรับเชิญมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็หากว่าท่านใดสนใจสิติดต่อรับเชิญออกไปสู่การสู่งานอื่นๆ เพิ่นก็เปิดรับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้อง แอดเพนมีคลิปที่พี่แมน มณีวรรณได้เว้าถึงอีหล่าน้อย เว้าถึงแบบใด เดี๋ยวให้ท่านได้ติดตามรับชม แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเด้อพี่น้อง นั่นก็คือพี่คำมอดนะคะ คำมอด พรขุนเดช บอสโจเองก็ได้เชิญมา หรือว่าเอิ้นว่าพี่คำมอดเข้ามาขออยู่กับบอสโจก็แล้วกัน ถือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวอีกผู้หนึ่ง เป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งที่เคยมีชื่อเสียงนะคะ ทางด้านตลกนะคะพี่น้อง จากวงนกน้อยอุไรพรนะคะพี่น้อง ขอกล่าวถึงนะคะ เพราะว่าเพิ่นเองก็ได้ห่างหายจากเวทีไปโดน ไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว จนในที่สุดก็อยากจะกลับมาเป็นศิลปินคือเก่า ก็มาขอพบ มาขออยู่กับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นเองก็ได้เข้ามาอยู่พักหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็ได้มาพิสูจน์นะคะ ว่าอีหล่าน้อยบ่คือคน บ่เหมือนศิลปินโดยทั่วไป มีความแตกต่างจากศิลปินอื่นแบบใดนะคะ แอดเพ็ญก็เองก็มีคลิปสั้นๆ ที่ได้รับการแสดงความคิดเห็นจากพี่คำมอดนะคะ หรือพี่คำมอดนะคะ ซุมื้อนี้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นคำม่วนเพชรบ้านแพงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมสองคลิปนะคะ ที่เว้าถึงอีหล่าน้อยแบบใดจากพี่แมนมณีวรรณและพี่คำม่วนเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เป็นพี่แมน แมนมณีวรรณเพชรบ้านแพงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สิว่าจั่งใด เชิญติดตามรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในคลิปใต้ ในคอมเมนต์เข้ามารับรู้นะคะ อยากจะเว้าอีหยังจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้องก็สิมีบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่
ถ้าตัวผมเองผมนั่งมองคือคนละลุค คนละลุคคือลุคแบบบ่ได้แต่งโต ลุคแบบบ่ได้เป็นศิลปินก็อย่างหนึ่งเด้ ลุคอยู่ธรรมดานี่ก็เป็นชาวน้อยชาวบ้านธรรมดา เด็กน้อยผู้หนึ่งที่บ้านๆ น่ะ นี่คือความน่ารักของเขา ผมเนี่ยอยากให้คงความเป็นตาฮักของน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป คือมีความเป็นบ้านๆ มีความเป็นน่าฮัก จักหน่อยนี่มันสิหาบ่ได้เด้เนาะ
เรียนเด็กตะลุยตะลุยตะลุย
เออ จังซี่น่ะ อันนี้คือตอนที่เขาบ่ทันแต่งโต เมื่อเขาแต่งโตขึ้นมา สิขึ้นเวที สิเป็นคนละคนเลย
ครับ
อันนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน เป็นคือองค์ลง องค์ลงนี่คือเห็นกับตัวเจ้าของว่านี่เนาะศิลปิน เขาส่งมาเป็นแนวนี้อีหลี คือมันแตกต่างจาก เอาง่ายๆ ว่าที่ผ่านมาผมก็อยู่กับผู้จัดการพุ่มพวงมาก่อน
ครับ
คนที่ดูแลผมพุ่มพวงดวงจันทร์คือพี่เต่าไชยันต์ สุตระกูลแต่ก่อน เราดูแลพุ่มพวงมาก่อน เราบอกว่าพุ่มพวงนี่อยู่หลังเวที ก่อนที่ขึ้นเวที คนบ่ฮู้จักว่าพุ่มพวง แต่เมื่อแต่งชุดขึ้นมาแล้วแบบ แต่งเป็นนางพญาไปเลย ผมว่าลักษณะของอุ๋งอิ๋งบ่แตกต่างกัน นี่คือศิลปินที่ฟ้าส่งมาอีหลี เขาเกิดมาเพื่อจะเป็นสิ่งนี้ เขามีระเบียบวินัย แม้กระทั่งการออกหน้าเวทีเขาก็ฟังครับ ว่าฟังว่าน้ำเสียงเป็นยังไง คือน้องเป็นคนที่มีพลัง พลังเสียงที่ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือแหละ ถ้าสันบ่ได้มายืนตรงจุดนี้ดอกนะครับ แล้วที่สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือการปฏิบัติตัวกับแฟนเพลงแฟนคลับ เขาจะมีความเป็นกันเอง ทุกไหนทุกคนมาขอถ่ายรูปก็ถือว่าน้องนุ่งให้เกียรติ
ว่าผมพูดตามที่ผม
เห็นมา
ผมเห็นมาแล้วผมได้สัมผัสมาด้วยตัวเอง คือทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ผมจะมีความรู้สึกว่า ผิวพรรณผมหรือว่าเขาเอิ้นว่าอีสานบ้านเฮา
มันต้อง
ขน
ผิวมันต้อง
แม่น น้ำลายเป็นตลอดเลย
มันต้อง
น้องพี่อยู่นี่ อยู่ใกล้ๆนี่ มื้อนี้พี่ไปกินข้าวบ้านเขา แฟนเขาเป็นฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งบ่ได้มาดอก ก็เลยนับถือกัน ไปนั่งกินข้าว ก็คุยเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งนี่แหละ ขนคิงมาลุกเต็มเลย
นี่แต่แม่ยังอยู่หน้างานนี่ สัมผัสแล้วขนคิงลุกเนาะ ถ้าผู้ใดบอกว่านี่ขนคิงลุกเลย
ว่าเป็นอีหยังซะเด้ เด็กน้อยคนนี้มันคืออีหยังซะเด้
บางคนเด้อพี่มอด เวลามันต้อง มันตำหัวใจแล้วแน่นเขานะ แน่นเขา
ไห้ไป แม่น
หน้าเวที
แม่น
เป็นอีหยัง
ช่วงดังแฮงๆ ช่วงอันลงเทปน่ะ
ดูว่าหน้าเวทีอะ ศิลปินอื่นๆ ที่โด่งดังมาเนี่ย
ก็บ่
ก็บ่ปานใดนะ มันก็มีบ้างไอ้เย้ยวๆ
เอาถือว่าพ่อก็เป็นศิลปินดังผู้หนึ่ง
เอา นั่งอยู่ซื่อๆ เนี่ย เอา พี่ออกไปหรือไผออกไปก็ตาม ก็ปกติ ก็มาจับไม้จับมือก็แค่คนสองคน
คันนางน้อยออกไปนี่
แต่ว่าคันนางน้อยออกไปจักว่ามาแต่ไส
ปึ๊บเลย
จักว่ามาแต่ไส มันเป็นอีหยังซะเนี่ย เฮาอยากถาม
แต่ว่าเคยสัมผัสคนที่ร่วมงานกับนางแบบ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ